ฆาตกรคนนี้คลั่งไคล้ในตีน เลยหั่นตีนของผู้หญิงคนนี้เป็นที่ระลึก แนะนำหนังตีนกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังทาเล็บเท้าอยู่ แต่จู่ๆก็มีผู้ชายปริศนามายืนจ้องเธออยู่ที่หน้าประตู พอเธอหันไปก็ไม่มีอะไร เธอเลยเดินไปส่องแล้วก็ปิดม่าน เวลาผ่านไปอาหารที่เธอสั่งก็มาส่ง อีกคนส่งเนี่ยมันก็โยนอาหารของเธอไว้ที่หน้าประตู แต่จู่ๆก็มีผู้ชายปริศนามาหยิบอาหารของเธอไป ในระหว่างที่เธอกำลังถ่ายรูปเล็บตีนอยู่ ก็มีข้อความจากคนที่คุณก็ไม่รู้ว่าใครทักมาว่า Hi นิโค ฉันชอบตีนเธอจัง ฉันเป็นแฟนตัวยง แล้วฉันก็ชอบมองรูปตีนทั้งวันทั้งคืนเลย เธอก็อิ่วโรคจิต แล้วก็ทำการบล็อกไป เวลาผ่านไปเธอก็ได้รับอาหารที่สั่งแล้วก็เอามากิน แต่จู่ๆเธอก็สลบไป เพราะถูกวางยา พอตื่นมาเธอก็พบว่าตัวเองถูกมัดมือมัดเท้าอยู่บนเตียง และอีโรคจิตก็โผล่มา บอกว่าฉันเป็นแฟนตัวยงของเธอ ฉันชอบตีนเธอมาก และมันก็ทำการหั่นตีนเธอ เธอก็กรี๊ดอย่างทรมาน ไม่เล่นทั้งครอบครัว ตัวฉัน เตี่ยเฟย คัพเค้ก อูอีอา ถ้าใครไม่อยากโดนก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปและแชร์คลิปนี้ต่อไปให้อีกสิบคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ